นี่ให้ดูนะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมร้อยตำรวจเอกพงศธร อันนี้สิบตำรวจเอก
อ่ะ อ่ะ
พลพัฒน์
นี่นะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเราไหม
ใช่
ใช่ไหมใช่หนูไหม
นะครับอันนี้เป็นหมายจับศาลอาญานะครับลงวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ ด้วย
อ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังก่อน
นางสาวชนะการซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนเราได้ไปเปิดบัญชีให้กับคนอื่นไหม
แรกๆตอนแรกหนูคิดว่าไม่น่ามีแบบนี้เพราะว่าก็ไม่เคยโดนไงค่ะแต่ว่าไปถามว่าเรื่องบัญชีม้าหนูก็ยังไม่ได้อ่านข่าวเพราะว่าหนูก็ ท้องอยู่หนูก็ไม่อยากเสพข่าวเรื่องอย่างอื่นมาใส่อะไรนี้ แต่ทีนี้ วันนั้นน่ะที่หนูเลื่อนเฟซไปเนาะเขาก็บอกว่ามีคนทักมาว่าสนใจงานไหมเพราะว่า หนูก็เล่นโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเป็นงานขายของออนไลน์นะ อ่าทีนี้เขาก็บอกว่าให้หนูส่งบัตรอะไรไปให้เขาหนูก็ส่งทีนี้ก็บอกว่าให้สแกนหน้าอะไรเนี่ย เขาก็สแกนหน้าหนูไปแต่ว่าคนที่สแกนหน้าพี่เขาก็เหมือนคล้ายๆแบบเฟซน่ะดึงกลุ่มกัน เหมือนเหมือนเราเพิ่มเพื่อนกันมาแล้วเขาก็ดึงกลุ่มแล้วก็มีผู้ชายมาอีกคนนึง
โอ้คนที่คนที่จ้างเราเนี่ยก็เอาเบอร์ของเขาเนี่ยมาให้เรากรอกในการสมัครธนาคาร
ใช่ ใช่ ใช่
ก็คือเปิดบัญชีออนไลน์ถูกไหม
ใช่
ซึ่งเบอร์ของเขาเนี่ยเอาเบอร์ของคนที่จ้างเราเนี่ยไปกรอก
ใช่ ใช่
ไหม เราได้ดูข่าวไหมข่าวว่า
ไม่ไม่
เราถูกออกหมายจับอะ
ไม่เคยเลยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงประชาชนไหมที่คิดจะเปิดบัญชีม้า
รู้ว่าเออ <laughs> แบบ จะให้รู้เหมือนอ่าโดนเหมือนหนูก็แล้วกันค่ะ